สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำปูหลนวันนี้เราจะมาตัดตะไคร้กันนะคะ โอ้ด้วย ตะไคร้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทำปูหล่นกันเลย สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำยำปูเค็มหลนให้กินนะครับ ส่วนประกอบมีดังนี้ครับ หนึ่ง ปูแสมดองเค็มครึ่งกิโล สอง หมูสับสามร้อยกรัม สาม หัวกะทิครึ่งกิโล สี่ น้ำตาลปี๊บห้าสิบกรัม ห้า หอมแดงซอยสิบห้าหัว พริกสวนสี่สิบเม็ด เจ็ด ตะไคร้หั่นซอยสี่ต้น แปด ส้มมะขามบีบน้ำสี่ช้อนโต๊ะ เก้า น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ แล้วมาเริ่มทำกันเลยครับ ซอยตะไคร้เลยครับ ซอยหอมเลยครับ หอมเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ เคี่ยวหัวกะทิห้าร้อยกรัม หอมหางกะทิสองร้อยกรัม ปูเค็มเราแกะแบบนี้นะครับ เดือดใส่ปูเค็มเลยครับ ตามด้วยหมูสับ ใส่ตะไคร้ซอยลงไปเลยครับ ใส่หอมแดงซอยลงไปเลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับ ใส่ส้มมะขามห้าช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำปลาครับ สองช้อนนะครับ หยอดเกลือนิดหน่อยครับ ถ้าชอบเปรี้ยวหวานปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับ เมื่อปรุงเสร็จแล้ว ปูสุกใส่พริกได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราจะตักปูหล่นใส่จานเลยนะครับ อืมหอมน่ากินมาก หล่นพอรับประทานแล้วครับ